สวัสดีครับผมช่างบุ๊คครับ รถ automatic ของท่านเกิดอาการแบบนี้บ้างไหมครับ หากเกิดอาการเสียงดังแบบนี้นะครับแสดงว่าลูกปืนชามหลังของท่านนะครับเกิดการเสียหายหรือว่ามีลูกปืนตัวในเนี่ยที่แตก มีอะไรอะไรที่เราต้องเปลี่ยนบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม เอาละผมก็ถอดมาเรียบร้อยนะครับสำหรับชุดคลัตช์หลังนะครับผมเราก็จะมาดูว่าที่เราเปลี่ยนมีอะไรบ้างนะครับผมที่เราจะเปลี่ยนนะครับก็จะมีลูกปืนตัวในนะครับมีกิ๊บล็อกแล้วก็มีลูกปืนตัวนอกอ่าตัวนี้เลยนะครับผมที่เกิดเสียงดังเนี่ยก็เกิดจากสามสิ่งนี้นะครับผมอะไรที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นอะไหล่แท้จากทางยามาฮ่าเลยนะครับผมก็จะมีดังนี้เลยครับ
เอาละครับในขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะทำการ ใส่ลูกปืนครับตัวในไปก่อนนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เราใส่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาทาจาระบีครับกับลูกปืนตัวนอกนะครับผม อ่า ครับผมทาเข้าไปนะครับทาครับต่อมานะครับเราก็จะใช้เครื่องมือพิเศษนะครับเป็นตัวตอกพิเศษนะครับในการตอกลูกปืนให้ลงไปในเบ้าของมันนะครับผม โอเคครับเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม เอาละครับหลังจากเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาประกอบชุด คลัตช์นะครับท้ายกันเลยนะครับ โอเคเราก็จะใส่ตามนี้เลยนะครับผมใส่ชามเข้าไปนะครับผมต่อมาเราก็จะใส่น็อตนะครับ อืมเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็ยิงน็อตนะครับผม เรียบร้อยครับผม ต่อมาก็สตาร์ทนะครับ ให้สายพานตึงนะครับผมต่อมาเราก็จะมาใส่ฝาครอบนะครับ ไขน็อตให้เรียบร้อยนะครับผม โอเคนะครับต่อมาเราก็จะมาใส่ฝาครอบนะครับเป็นฝาครอบพลาสติกนะครับผม ใส่น็อตให้เรียบร้อยนะครับเท่านี้ก็เสร็จแล้ว
ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนลูกปืนนะครับชุด ตัวคลัตช์หลังครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมอ่างั้นเรามาดูเลยครับว่าการเปลี่ยนไปเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับผมเรามาฟังเสียงกันเลยครับผมว่า หลังเปลี่ยนมาเนี่ยมีเสียงอะไรหรือเปล่านะครับ อ่าจะสังเกตได้ไหมครับว่าเสียงเนี่ยเงียบลงมากนะครับสำหรับตอนแรกที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับเสียงก็จะดังนะครับผม โอเค สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีอาการรถเป็นแบบนี้นะครับผมก็สามารถมาสั่งอะไหล่ได้ที่บริษัทเตชะอัมพรเซลล์แอนด์เซอร์วิสจำกัดสำนักงานใหญ่โพธารามของเรานะครับผมวันนี้ผมช่างบุ๊กขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ